สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้สำหรับคลิปรื้อให้รู้หรือเพื่อการเรียนรู้หรือเพื่อการศึกษานะครับสำหรับเหยื่อปลอมยอดฮิตต่างๆในประเทศไทยนั่นเองวันนี้เราอยู่กันกับโครงการดีๆสหายฟิชชิ่งมิตรภาพหลังคันสำคัญกว่าตัวปลาครับสำหรับวันนี้เราอยู่กันกับกบไม้อีกหนึ่งรุ่นนะครับตัวนี้ชื่อว่ากบส่ายยักษ์ลายชะโดนะครับจากค่าย SUNFROG นั่นเองอ่ะมาดูแพ็กเกจกันก่อนเลยนะครับจากที่ได้ติดตามน้าหนวดมานะครับ SUNFROG เนี่ยเท่าที่น้าหนวดได้รีวิวจะเป็นแพ็กเกจแบบเดียวกันเลยนะครับก็คือเป็นพื้นของลาย Kevlar แล้วก็มีโลโก้ด้านหลังไม่มีข้อมูลอะไรนะครับข้อมูลตรงนี้นะครับแพ็กเกจนะครับถ้าเพิ่มเติมได้แจ่มเลยครับสัมผัสแรกกับกบส่าย SUNNY ยักษ์สีลวดลายชะโดจากค่าย SUNFROG นะครับตัวนี้ก็เป็นขนาดเดียวกันมาตรฐานนะครับของทางค่ายของ SUNNY ยักษ์กบส่ายอยู่แล้วนะครับด้วยลวดลายที่เขียนนะครับเป็นงาน handmade นะค่อยๆลงสีลงสีด้วยพู่กันต่างๆเพื่อเพิ่มลวดลายลงไปให้มันเป็นลวดลายตามจินตนาการของผู้สร้างนั่นเองนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับสเปคกระดาษนะครับขนาดหกเซนติเมตรน้ำหนักเซตไว้ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กรัมประกอบกับชุดเบ็ดเบอร์ ห้าโอ นะครับเป็นเบ็ดดัดมือแข็งและคมมากๆนั่นเองสเปคเนี่ยเหมาะสำหรับงานชะโดงานช่อนใหญ่นะครับนี่คือสัมผัสแรกรายละเอียดความสวยงามของส่ายยักษ์ SUNNY ลวดลายชะโดนั่นเองนะครับเช็คสเปคกระดาษเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักกันหน่อยนะครับทางค่ายเคลมว่าน้ำหนักอยู่ที่ประมาณยี่สิบกรัมนะครับชั่งจริงไปดูกันครับได้อยู่ที่เท่าไหร่นะหนวดชั่งจริงได้อยู่ที่ สิบห้าจุดเจ็ดเก้า กรัมนะครับถือว่าอ่อนสเปคไปอยู่ประมาณห้ากรัมครับสำหรับเจ้าส่าย SUNny ยักษ์ลายชะโดมาวิเคราะห์ตัว body กันนะครับกบส่ายยักษ์ SUNny ลวดลายชะโดตัวนี้นะครับเป็นงาน handmade เป็นงานผสมผสานระหว่างงาน paint กับงานเขียนมือด้วยพู่กันนั่นเองนะครับก็มีส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นงาน paint สีด้วยแล้วก็เป็นงานฝีมือด้วยการลงสีด้วยพู่กันด้วยด้านหน้าก็ทำไล่เฉดสีเป็นโทนเหลืองส้มแดงนะครับแต่อาจจะไม่ออกแดงนะครับอาจจะเป็นโทนเหลืองส้มนะครับองค์ประกอบโดยรวมการจัดวางสีถือว่าสวยงามเลยนะครับมาดูขนาดของตัวส่ายยักษ์ SUNny กันบ้างนะครับสเปคว่าไว้หกเซนติเมตรนะครับน้าหนวดวัดได้จริงอยู่ที่โดยประมาณนะครับ ห้าจุดห้า เซนติเมตรนะครับนี่คือความยาวที่วัดได้จริงของเจ้าส่ายยักษ์ SUNny ส่วนความกว้างนะครับบริเวณหัว body เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองจุดสาม เซนติเมตรนะครับแล้วก็ด้านปากนะครับจุดสายน้ำของมันนะครับของส่ายยักษ์ SUNny อยู่ที่ประมาณสามเซนติเมตรนั่นเองนะครับนี่ก็คือรายละเอียดความสวยงามสัมผัสของกว้างยาวสูงสรีระต่างๆของส่ายยักษ์ SUNny ครับต่อกันที่ชุดเบ็ดหรือชุดท้ายกันบ้างนะครับด้านหลังตัว body ก็จะมีตัวพู่ยางนะครับสีก็ออกแบบมาให้เข้ากับตัว body นั่นแหละนะครับชุดท้ายนะครับจะมี split ring คล้องที่ตัวห่วงของ body แล้วก็คล้องที่ตัวก้านเบ็ดนะครับเบ็ดตัวเนี้ยเป็นเบ็ดเบอร์ ห้าโอ ดัดมือนะครับเป็นเบ็ดทางเดียวเอามาประกบกันสองตัวแล้วก็ดัดมือประกอบกันเป็นเบ็ดสองทางนั่นเองนะครับก็ถือว่าคมและแข็งมากๆนะครับบริเวณก้านเบ็ดก็มีวัสดุถ่วงน้ำหนักนะครับแล้วก็หุ้มด้วยท่อหดเก็บงานเรียบร้อยดี ท่อกาดใช้เป็น เอ็น ขนาดใหญ่นะครับต่อด้วยท่อกาดยางนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้ไม่ได้ผ่ากาดมานะต้องเอาไปผ่ากาดเองนะครับด้วยตัวเบ็ดเนี่ยเป็นงานสแตนเลสคมและแข็งมากๆถือว่าชุดเนี่ยชุดมาตรฐานเลยนะครับปรับสัตว์ใหญ่ปรับชะโดปรับช่อนใหญ่แน่นอนครับเซตนี้ทดสอบการลอยน้ำของเจ้าส่ายยักษ์ SUNNY ลายชะโดกันสักหน่อยนะครับน้ำหนักที่ชั่งจริงเนี่ยสิบห้ากรัมนะครับไปดูนะครับว่ามันจมน้ำหรือว่ามันลอยน้ำนะครับสำหรับเจ้าส่ายยักษ์ตัวนี้อ่ะไปทดสอบพร้อมๆกันเลยครับคาดการณ์ว่ามันน่าจะจมแหละแต่จมแบบไหนไปดูกันนะครับมันจมช้าๆนะวัยรุ่นนะมันจมช้าๆเพราะว่าวัสดุของ body มันคือไม้ยังไงมันก็ลอยอยู่ในน้ำอยู่แล้วแหละนะครับและนั่นคือรายละเอียดทั้งหมดของกบส่ายยักษ์ SUNny ลวดลายชะโดนะครับอีกหนึ่งผลงานคุณภาพจากค่าย SUNFROG นั่นเองทบทวนสเปคของเจ้าตัวนี้อีกครั้งนะครับขนาดหกเซนติเมตรน้ำหนักเซตไว้ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กรัมนะครับประกอบกับชุดเบ็ดเบอร์ ห้าโอ เป็นเบ็ดดัดมือคมและแข็งมากๆตัวนี้สเปควางไว้เป็นงานใหญ่นะงานชะโดงานช่อนใหญ่นะครับเหมาะสมมากๆนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานทุกคนด้วยละกันผิดพลาดประการใดอะไรในวันนี้นะครับน้าหนวดขออภัยไว้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายปูนปูน